ดูวิ่งมา วิ่งสะเลอสะล่ามาอืมหมาข้าวโพด นี่ อันนี้ก็มาแมวโดนปล่อยเหมือนกัน <laughs> อึ๊บ นู่นในตะกร้าก็มีแมวสองตัวนะคะ ลูกแมวต้องป้อนนม ชื่อข้าวกล้องกับข้าวหอม โดนปล่อยทั้งคู่เหมือนกัน ส่วนนี่ไม่ได้ปล่อยนะคะ ตกจากต้นไม้ อยู่กันมาเจ็ดแปดเดือนแล้ว ยังครับ เร็วหวัดดี เอฟ ซี นะลูกหวัดดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอียงด้วยนะครับ <laughs> หมาแมวบ้านนี้ไม่ทำนุกนะคะ ไป ไปเดินเลยหนึ่ง ไป ไปเดิน อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวนึ่งนะคะ ข้าวนึ่งเนี่ยกำลังเดินนี่ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งกับแมวโดนปล่อยเหมือนกัน อยู่ด้วยกันสองปีแล้ว ข้าวนึ่งเนี่ย บ้านนี้เจอแต่แมวหมาโดนปล่อยนะคะ ตัวเมียทั้งนั้น ตัวผู้มีอยู่สองสามตัว นอกนั้นตัวเมียหมดเลย แมวบ้านนี้มีทั้งหมดสิบแปดตัว หมาอีกสาม ครับ อีกสองตัวอยู่นอนข้างล่าง แล้วก็นี่อีกหนึ่ง ก็ฝากช่องแม่นงด้วยนะคะ ตั้งใจทำช่องก็เพื่อที่จะมีรายได้เลี้ยงดูพวกเขานี่แหละค่ะ เวลาเห็นคลิปแม่นงก็ช่วยดูด้วยนะคะ อย่าข้ามมิโครนะคะ เพื่อที่แม่นงจะมีรายได้เลี้ยงดูสี่ขานะคะ คลิปแม่นงก็บ้านๆนี่แหละค่ะ ตัดต่อไม่เป็น ส่วนใหญ่ก็จะมีหมามีแมวนี่แหละค่ะ เอาวางไว้ก่อนลูก เอาวางไว้ให้ดีๆ เออ ผ้าห่อไว้ลูกแป๊บหนึ่ง เออ ลงเดินไหมลูก สุดหล่อ เอียงดำ หัวมีหงอน ดูทรงผมสิ ทรงผมสิเท่ปะล่ะ ยังครับ จิกอะไรลูก เดี๋ยวสักพักแม่นงก็จะกางมุ้ง แล้วก็เอาเด็กๆเข้ามุ้ง นอนกันในมุ้งนี่แหละ ทั้งหมาทั้งแมวทั้งไก่ เอ้ยทั้งนก อ่ะหนูจะลงเดินก็ลงเดินลูกเออลงเดินเลยลูกลงเดินเลยลูก เออ อ่ะเลยเลยครับลงเดินครับ เออลงเดินลูก นี่
<laughs>
ไปจิกตูดเขาตากับลูกไป มันไส้ลูกนะนอนที่นอนหนูเห็นไหมนะ มันไส้มาล่ะ มันไส้มาล่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหกสิบคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ขอบคุณมากๆ
ไอ้
อีกแหละขึ้นแขนอีกแล้วลูกมันเจ็บลูกเล็บหนูมันยาวลูก ลูกชายโอ้โหหนูโน่น มันนอนหมอนแม่หนูนะหนู จัดการมันจิ นะ อ่ะสุดหล่อ โชว์ความหล่อนะครับ เอียงหล่อไหมครับอ่ะมาใกล้ๆเลยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยลูกโอเค โอ้โหชัดๆแจ๋วแจ๋วแจ่มแจ่ม หล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับบอกสิลูก กลางวันพูดจังเลย ออกกล้องนี่ไม่พูด ไอตัวดี ไอดื้อ เถียงทุกคำ เนี่ยไม่พูดล่ะพูดจี้ พูดจี้ อย่างเงี้ยพูดจี้ไม่พูด